สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยชี้กมธ.ฝั่งพลังประชารัฐและสวเสียงชี้ขาดคิดปาร์ตี้ลิสต์หาร 100 หรือ 500 คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นร้อนของที่ประชุมกมธ.ในสัปดาห์หน้าว่าสิ่งที่ต้องจับตาดูคือ คำแปรยติที่มีการแปรเข้ามาทั้งสสและสวที่หมดเขตวันที่ 12 มีนาคมมีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งตนคาดว่าสิ่งที่น่าสนใจ จะอยู่ที่พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ที่จะเข้ามามีการแปรยติ เกี่ยวกับการคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อแบบจัดสรรปันส่วนเหมือนกับการเลือกตั้งในปี 2562 ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยแต่ทั้งนี้ ก็ต้องดูก่อนว่าจะมีการแปรยติในลักษณะนี้เข้ามาหรือไม่แต่เท่าที่ทราบก็น่าจะมีอยู่อย่างน้อย2ยติคือยติของนายแพทย์ระวีมาศชมาดลสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ที่จะเสนอให้ใช้บัตร2ใบ รวมกันแล้วหารด้วย500และยติของพรรคเสรีรวมไทยโดยเอาบัตรใบที่2หารด้วย500เป็นการคำนวณแบบในปี 2562 ซึ่งเมื่อมีคำแปรยติเข้ามาแล้วก็ต้องรอดูคำอภิปรายในชั้นกมธ.ว่าแนวโน้มเสียงออกมาเป็นเช่นไร นายสมชัยกล่าวว่าตนคาดว่าหากพรรคพลังประชารัฐหรือฝ่ายรัฐบาลกลับตัว มาอยู่ฝ่ายนี้และสวที่ขณะนี้มีท่าทีกลางๆไม่ยอมฟันธงว่าไปทางไหนซึ่งอาจจะรอสัญญาณเช่นกันว่าจะให้ออกมาทิศทางใดซึ่งสมมติว่าหากพลังประชารัฐหรือสวออกมาในเชิงหนุนวิธีการ จัดสรรปันส่วน ผลที่เกิดขึ้นก็คือฝ่ายที่หนุนวิธีการนับคะแนนแบบคู่ขนานตนเชื่อว่าจะเหลือเพียงพรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทยซึ่งหากเป็นเช่นนั้นพลังประชารัฐและสวจะเป็นเสียงข้างมากในวาระ 2-3 ฉะนั้น ก็จะสามารถดูแนวโน้มออกไป ในการอภิปรายในชั้นกมธ.แต่ก็ต้องจับตาดูว่าจะออกมาแนวทางใด นายสมชัยยังกล่าวว่าทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้สูตรคำนวณหารด้วย100หรือ500สุดท้ายแล้วก็ต้องรอดูเสียงในกมธ.และการโหวตในที่ประชุมร่วมรัฐสภาก่อนแต่เสียงในกมธ.ก็น่าจะบ่งบอกพอสมควรซึ่งหากรัฐบาลและสวหนุนก็จะเป็นเสียงข้างมากในกมธ.อยู่แล้วซึ่งในขณะนี้ ยังพิจารณาไม่ถึงมาตราเกี่ยวกับการใช้วิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อและในสัปดาห์หน้าก็คาดว่าน่าจะยังไม่ถึงเนื่องจากจะต้องผ่านมาตราเรื่องของบัตรเลือกตั้ง เบอร์เดียวทั้งประเทศ ทั้งสสบัญชีรายชื่อและสสเขตให้ได้ก่อน และมีความเป็นไปได้ว่าจะพิจารณาในเรื่องนี้สัปดาห์หน้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือไม่เพราะรู้สึกว่า โดยสปิริตแล้วไม่น่าจะไปถึง ส่วนจะมีแนวโน้มเปิดสมัยประชุม วิสามัญหรือไม่นั้น นายสมชัยกล่าวว่าตนคิดว่ากว่ากมธ.ชุดนี้จะพิจารณาเสร็จน่าจะเกือบเปิดสมัยสามัญเลย จึงไม่จำเป็นต้องเปิดสมัยวิสามัญ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองเป้าหมายสสของประวิตรวงษ์สุวรรณเป้าหมายเพ้อฝัน มีความแตกต่างอย่างแน่นอนระหว่างคำประกาศแลนด์สไลด์จากพรรคเพื่อไทยกับคำประกาศ150สสจากพรรคพลังประชารัฐ ไม่เพียงเพราะชื่อที่อยู่หลังคำประกาศเนื่องจากความมั่นใจและความต้องการแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยมาจาก จำนงอันแน่วแน่ของคุณทักษิณชินวัตรมิได้เกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างเลื่อนลอย อย่างน้อยนับแต่การเลือกตั้งตั้งแต่เดือนมกราคม 2544 กระทั่งเดือนมีนาคม 2562 ล้วนได้ชัยชนะมาอย่างต่อเนื่องจากพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทย ความเชื่อมั่นที่จะประสบสถานะแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทย จึงมีอยู่ค่อนข้างสูง ในสนามการเมืองนี่ย่อมเป็นเครดิตจากชัยชนะในอดีต ความข้องใจต่อคำประกาศเป้าหมาย 150 เสียง ของพรรคพลังประชารัฐว่า ทำไมจึงเกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างกว้างขวาง แม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐก็ไม่เชื่อ เหตุผลหนึ่งเพราะในการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 พรรคพลังประชารัฐทำแต้มได้เพียง 116 สส แพ้พรรคเพื่อไทยอย่างเห็นได้ชัด เหตุผลที่ 2 การได้มาของ พรรคพลังประชารัฐเป็นการได้มาบนพื้นฐานของการกวาดต้อนสสมาจากที่อื่นและวางพื้นที่พื้นฐานอยู่กับอำนาจในมือ คำถามก็คือ จากเดือนมีนาคม 2562 มาถึงเดือนมีนาคม 2565 อำนาจที่เคยมีอย่างเต็มเปี่ยมในพรรคพลังประชารัฐยังคงดำรงอยู่หรือไม่ น่าสงสัย น่ากังขา ความสงสัยอันสร้างความกังขาเป็นอย่างยิ่ง มิใช่เพราะกระแสของการขุดคุ้ยและโจมตีอันมาจากพรรคฝ่ายค้าน ตรงกันข้าม อย่างพรรคเพื่อไทย อย่างพรรคก้าวไกล ตรงกันข้าม สภาวะเสื่อมทรุดที่สัมผัสและเห็นได้วางอยู่หน้าเบื้องหน้าของทุกคนไม่ว่าจะมองจากพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา อย่างเช่นกรณีของนายศิระเจนจาคะ หรือนางสาวปรินาไกรคุปต์ อย่างเช่นกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ร้องขอให้พรรคลงมติขับออกเพื่อสร้างเงื่อนไขไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย อย่างความขัดแย้งแตกแยกภายใต้ของพรรคอีกเล่า อาการห่วงหน้าพะวงหลังที่สะท้อนผ่านในแต่ละอากัปกิริยาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณน่าห่วงใยเป็นอย่างสูง ว่าพรรคพลังประชารัฐรอดถึงเดือนมีนาคม 2566 หรือไม่ คำประกาศ 150 สส อาจเป็นเป้าหมายในทางยุทธศาสตร์ เป็นการปลุกพลังสร้างกำลังใจให้กับภายในของพรรคพลังประชารัฐเอง เป็นความจำเป็นเฉพาะหน้า แต่ความหวังของพรรคพลังประชารัฐ 1. จะทำอย่างไร ในการดึงคนเก่าไม่ให้ก่อการแยกตัว 2. จะดึงพลังใหม่เข้ามาเสริมได้หรือไม่ ล้วนเป็นโจทย์ ล้วนเป็นการบ้าน ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่มีหนาว ธรรมนัสดูดพรรคเล็ก ร่วมงานเศรษฐกิจไทย เหน็บรัฐบาลไม่เห็นหัว เมื่อเวลา 13:50 น.ที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิป ซอฟเฟอริน พระราม 9 ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยาแกนนำพรรคเศรษฐกิจไทย ให้สัมภาษณ์หลังร่วมงานรับประทานอาหาร ถึงการชวนพรรคเล็กมาร่วมงานกับพรรคเศรษฐกิจไทยว่ามีหลายคนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคมีความผูกพันกันมาไม่ใช่เฉพาะเวทีการเมืองเช่นนายพิเชษฐ์ สถิระชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐรู้จักกันมาเกือบ 30 ปี นายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่เป็นนักต่อสู้บนเวทีประชาธิปไตยมายาวนานหรือนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาค สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรมตนก็ชวนเขาเข้ามาร่วมงานกัน ก่อนหน้านี้ตนเป็นคนไปทาบทามพรรคเล็กมาร่วมงานกับรัฐบาลเอาชีวิตเขามาอยู่ตรงนี้ เราก็ทิ้งไม่ได้ซึ่งหลายคนตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคเศรษฐกิจไทยไปแล้ว เมื่อถามว่าตัวเลขในมือตอนนี้มีมากกว่า 18 คนใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าประมาณนั้น หมายความว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าหลายคนอยากมาร่วมงานกับพรรคเศรษฐกิจไทยเราคุยกันมานานแล้ว ที่มาวันนี้น่ะหลายคนมีอุดมการณ์คล้ายกันโดยเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก การเล่นการเมืองเราให้ความสำคัญและให้เกียรติทุกพรรค กว่าจะมารวมตัวกันมาเป็นพรรครัฐบาลได้แต่เวลาผ่านมา 3-4 ปีกลับ ไม่ให้ความสำคัญกับเสียงเล็กๆเหล่านี้ ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีการแจกกล้วยอย่างแน่นอน ด้านนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรมกล่าวว่า ช่วงนี้ปิดสมัยประชุมพวกเราจึงมาพบปะพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสในฐานะเพื่อนและอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งรัฐบาลวันนี้มีมาหลายพรรค พูดคุยกันว่าจะไปในทิศทางแบบไหนอย่างไรส่วนอนาคตพรรคเล็กจะรวมหรือไม่รอยุบสภาแล้วค่อยว่ากัน เมื่อถามว่าการรับประทานอาหารร่วมกันวันนี้จะเป็นการกดดันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้หรือไม่นายพีรวิทย์ย้อนถามว่ากดดันเรื่องอะไรเรามีอะไรที่ต้องไปต่อรองกับนายก เราจะไปต่อรองเรื่องไหนถ้านายกและรัฐมนตรีทำงานจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะการแก้ไขให้กับประชาชน ถ้าพวกเราจะไม่ให้ความเห็นชอบพวกเราก็เลวแล้ว ทั้งหมดขึ้นอยู่ที่ตัวนายกไม่ใช่ตัวสสที่มาวันนี้นายกไม่ต้องกลัวทำงานให้เต็มที่พวกเราไม่ได้ต่อรองแต่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเสียง ที่กระตุ้นให้นายกทำงานอย่างเต็มที่และยุติธรรมที่สุดเมื่อถามว่าจะต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีหรือไม่นายพีรวิทย์กล่าวว่าเรารู้อยู่แล้วว่านายกไม่ให้จึงไม่ได้คิดเรื่องนี้ในสมองยืนยันว่าไม่มีคำว่ารัฐมนตรีแม้แต่คำเดียวในวงกินข้าว